ยี่สิบเอ็ดธันวาปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่เจ็ดสิบห้า ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านฮะเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ พบกันวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน ธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ป.ปลามาขายเหรียญในรอบค่ำท่านผู้ชมฮะเนาะวันนี้คงจะเจอกันรอบเดียวเพราะป.ปลาติดธุระตั้งใจจะเปิด อี พี เมื่อเช้ารอบนึงแต่ว่าด้วยธุระท่านผู้ชมฮะก็มีบ้างเนาะก็ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวฟังป.ปลาทักทายกันไปพูดคุยกันไปแล้วก็สายตาลองลองสอดส่องมองดูเหรียญที่ป.ปลานำมาแบ่งปันที่ฮะมีไม่มาก อี พี เล็กๆ อี พี น้อยๆอ่ะก็มาแบ่งปันกันเรื่อยๆท่านผู้ชมฮะเพราะป.ปลายังย้ำแล้วว่าป.ปลาจะไม่รอเหรียญแล้วเหรียญไหนเข้ามาก่อนนักสะสมท่านใดส่งมาจากต่างจังหวัดมาถึงบ้านป.ปลาก่อนเนี่ยป.ปลาก็จะทำการแบ่งปันไปเลยโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะอ่ะ เรามาเปิดงานกันด้วยเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบท่านผู้ชมฮะป.ปลาจะไปเร็วเลยนะฮะเพราะว่า มีไม่กี่รายการเนาะจะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมด้วยปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบจำนวนการผลิตห้าล้านกว่าเหรียญฮะ ใครอยากได้สภาพ ผ่านการใช้ก็จริงแต่ว่าเขายังคมฮะยังสูงยังนูนอยู่สำหรับตัวหนังสือแล้วก็รูปลักษณ์ต่างๆป.ปลาเช็คแล้วก็นะถ้าถามว่าจะมีติดส่วนเกินไหม มีฮะท่านผู้ชมนะ แต่ก็ว่าถือว่ายังสวยงามอยู่ท่านผู้ชมฮะปัจจุบันวันนี้ก็ หาพบเจอได้ยากแล้วแหละช่องป.ปลาก็ไม่ค่อยจะได้เข้ามาสักเท่าไหร่เนาะเอาใครอยากได้ฮะถ้าใครบอกว่าแพงก็แพง <laughs> ถูกก็ถูกสภาพยังสวยอยู่ท่านผู้ชมเหรียญละแปดสิบบาทเนาะ ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ๆท่านผู้ชมฮะนะก็คงจะ ไม่เข้ามากันบ่อยนักเหรียญละแปดสิบบาทถ้ายี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสภาพผ่านการใช้งานแต่สวยคม โอเคนะฮะมีกันอยู่ประมาณห้าเหรียญ หลังจากนั้นฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ พญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดใครดูด้านหลังด้านหน้าฮะก็ประมาณนี้นะฮะผ่านการใช้งานแต่บอยอมยอมรับเลยว่าเหรียญผ่านการใช้งานชุดนี้มีไม่กี่เหรียญท่านผู้ชมสวยมากอ่ะดูฮะดูนะ โอเคไหมใครอยากได้เหรียญละสามสิบบาทฮะท่านผู้ชมเหรียญละสามสิบบาท นะก็ลองลองดูกันนี่คือสภาพสุดท้ายสภาพเกรด C แล้วล่ะท่านผู้ชมนะถ้าเกรด A เกรด B ก็ว่ากันต่อไปส่วนราคาก็อาจจะสูงขึ้นสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ว่ากันไปเนาะตามสภาพผิวของเหรียญท่านผู้ชมฮะอ่ะป.ปลาพูดแบบแทบจะไม่ต้องหายใจแทบจะไม่ต้องหยุดเว้นวรรคแล้วเนาะงานนี้ด้านบนสุดเป็นเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้า ร้อยสามสิบสี่ แถวนี้ลองลงมาเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบอ่ะนิดหนึ่งตรงนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สามสิบสี่ สี่สิบ สี่สิบสี่ฮะเหรียญละยี่สิบบาทมีกันอยู่ราวๆสักสามสิบเหรียญป้าป๋าว่าเห็นตรงนี้ด้วยไงป้าป๋าก็เลยมาจัดเนี่ยนะอ่ะเผื่อว่าใครอยากได้ใครที่ยังไม่มีเนาะอ่ะเหรียญละยี่สิบบาทฮะสามปีพศสี่สิบ สี่สี่ สี่สามโอเคเนาะ หรือใครที่อยากได้มากกว่านั้นฮะสำหรับตรงนี้ฮะท่านผู้ชมฮะ เหรียญสิบบาทแปดอันดับที่ป้าปาจัดไว้ท่านผู้ชมฮะหากว่ามีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดชุดหนึ่งก็หลายตังค์นะแต่ตอนนี้เราไม่มีสามสิบเอ็ดแม้กระทั่งสี่สิบเอ็ดก็ไม่มีท่านผู้ชมฮะ ปกติธรรมดาถ้ามีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดอยู่ตรงหัวนี้ เราจะแบ่งปันกันในราคาชุดละสามร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้เราไม่มีปีสี่เอ็ด สี่หนึ่งท่านผู้ชมฮะเราเริ่มกันจากสี่สอง สามสี่ สี่สาม ห้าสามอะไรประมาณนี้จนมาสิ้นสุดปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบฮะ ไม่มีปีสี่หนึ่งถ้ามีปีสี่หนึ่ง สามร้อยห้าสิบวันนี้ไม่มีปีสี่หนึ่ง สองร้อยสิบ บาทท่านผู้ชมฮะเร็วเลยนะฮะเรามีกันอยู่สองชุดเท่านั้นเองมีกันอยู่สองชุด สองร้อยสิบ บาทท่านผู้ชมขาดปีสี่หนึ่งนะเราก็บวกลบคูณหารสี่หนึ่งออกไปแล้วแหละตัดราคาทิ้งออกไปก่อนเนาะก็เหลือประมาณสองร้อยสิบ บาทโอเคนะฮะ ติดหนี้ปีสี่หนึ่งกันไว้ก่อนท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นอ่ะแถวนี้เมาส์สีเหลืองฮะเป็น กาญจนาภิเษกครับท่านผู้ชมชุดกาญจนาเริ่มกันตั้งแต่หนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ไล่มาเรื่อยเลยท่านผู้ชมฮะจนไปจบที่เหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกสภาพผิวไม่ผ่านการใช้งานถ้าถามว่าใครชอบชุดกาญจนาภิเษกท่านผู้ชมฮะสภาพผิวนี่สวยมากเลยนะป้าป๋านี่ยอมลงทุน ซื้อแบบ ยู เอ็น ซี มาเลยท่านผู้ชมนะเป็นถุงนี่แพงเลยท่านผู้ชมนะแต่ป้าป๋าเนี่ยบางครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะได้กำไรอะไรมากมายท่านผู้ชมแต่ว่าเอามาจัดให้ทางร้านมีสีสันแต่ถามว่าเหนื่อยไหมจัดชุดท่านผู้ชมฮะแน่นอนนะถ้าไม่ยอมทุ่มเท กำลังเวลาด้วยแล้วก็จบเลยนะแต่ป้าปาก็ด้วยใจรักท่านผู้ชมนะป้าปาก็จะจะลองทำไปเรื่อยๆหลายๆชนิดราคานะไม่ใช่ราคาแบบ หลักหมื่นหลักพันนะเพราะมันหายากป้าปาก็พยายามจะนำที่หาง่ายๆมาลองแบ่งแบ่งปันดูนะให้สำหรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าที่อาจจะไม่ใส่ใจกับเหรียญราคาสูงๆเท่าใดนักแต่ชอบในรูปลักษณ์ของเหรียญของพระมหากษัตริย์ของไทยเราที่พบเจอได้ง่ายแต่บางท่านยังไม่มีครบก็โอเคนะฮะ ชุดกาญจนาท่านผู้ชมฮะป้าปาบ่นยาวบ่นเพลินเลยชุดกาญจนาไม่ผ่านการใช้งานฮะ จากปกติสองร้อยสิบบาทอ่ะวันนี้สองร้อยบาทท่านผู้ชมฮะ เอาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแล้วกันอ่ะเอาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทท่านผู้ชมฮะนะ อี พี นี้แล้วกันนะ อี พี นี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท อี พี หน้าก็ช่วยป้าปาบ้างนะถ้าราคาเดิมๆสองร้อยสิบบาทนั้นใครใครยังไม่อยากเดินถึงสองร้อยสิบบาทก็หนึ่งร้อยเก้าสิบไปซะวันนี้เรามีอยู่นะฮะหรือใครอยากได้มากอีกชุดหนึ่งอะไรก็ไลน์เข้ามานะพูดคุยหลังไมค์เดี๋ยวป้าปาให้น้องๆเขา จัดชุดเหรียญ ให้สำหรับกาญจนาภิเษกเรายังมีกันอยู่นะฮะปอปายังมีอยู่หลายชุดพอสมควรแต่ว่าก็มีนักสะสมจองเข้ามาเรื่อยโอเคเนาะ ก็จบสำหรับชุดกาญจนาภิเษกหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูฮะ นี่คือเหรียญสองบาทหมุนเวียนของรัชกาลที่เก้าฮะท่านผู้ชมฮะที่มีครบทุกปีพศ ก็เริ่มต้นกันตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเหรียญสีขาวหรือว่าเหรียญสองบาทสีเงินสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าไล่ไปจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสภาพ ท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งาน ผ่านการใช้งานถ้าไม่รวมเมาส์ก็ชุดละเจ็ดสิบบาทหากรวมเมาส์ก็ชุดละเก้าสิบบาทตรงนี้ผ่านการใช้งานนะถ้าไปพร้อมเมาส์แบบนี้ก็ชุดละเก้าสิบบาทหากท่านไม่เอาเมาส์ก็ชุดละเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมฮะบอกตรงนี้เลยนะฮะ เหรียญสองบาทหมุนเวียนครบทุกปีพศหากเป็นสภาพใหม่สวยงาม ปอปาคิดราคาสูงกว่านี้เป็นเรื่องธรรมดานะฮะอันนี้ปอปามาโปรโมชั่นของออกเพิ่มน้องใหม่เข้ามาสภาพผิวเขาก็สวยเห็นไหมเป็นจำน้ำทองจับเลยเห็นไหมฮะอ่ะปอปาก็ยังขายให้ชุดละ เจ็ดสิบรวมเมาส์เก้าสิบบาทหากเป็นสภาพใหม่สวยงามโอกาสหน้าท่านผู้ชมฮะนะ สวยๆวิงวิงกันเลยเนี่ยโดนแน่นอนฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบราคานี่เป็นครึ่งอยู่แล้วนะฉะนั้นก็คงจะเหมาะ เหมาะแก่สำหรับใครที่ยังไม่มีเหรียญครบทุกปีพศอย่างที่ปอปาจัดไว้นะบางคนบางท่านประชาชนชาวไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น หลายๆคนหลายๆท่านนะตามบ้านนอกคอกนาแบบปอปาโทษทีนะใช้คำว่าบ้านนอกคอกนาหรือตามชนบทตามตัวอำเภอต่างๆแบบปอปาเนี่ยบางท่านอาจจะยังไม่มีแต่อยากจะได้เหรียญรอเก้านะเหรียญรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่แปดที่เจ็ดอะไรก็ว่ากันไปนะครบชุดอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวปอปาจะพยายามแสวงหามาฝากนะในราคาที่ไม่สูงเพราะว่าปอปารับซื้อของที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เพราะปอปายังไม่ทำถึงรายการสูงๆเนาะวันนี้เรายังมีอย่างนี้ยังทำกันได้ปอปาก็ไม่เหนื่อยท่านก็ไม่เหนื่อยโอเคไหมฮะเนาะก็จบแล้วฮะ อี พี นี้เนาะพูดซะยาวเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะช่องของปอปาฝากขอบคุณไม่ว่าจะเป็นนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปาหรือนักสะสมที่ส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของปอปามาซื้อมาขายฝากขอบคุณสำหรับบรรดาชาวคอมเมนต์ทั้งท่านหญิงท่านชายไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคตะวันออกตะวันตกที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของปอปาอยู่ในขณะนี้ สุขสวัสดีเป็นของทุกคนทุกท่านเนาะสวัสดีครับ